สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้แม่งวดที่ผ่านมาเลขแม่กับเขา50 เนาะ
โอ้เข้า50เลยแล้ว
ที่ว่าฝันเห็นลูกสาวตายเนาะแม่เนาะ
ลูกสาวตายจุบจิบ
ครับ ก็เลยตีใส่ว่าอายุของลูกสาวอายุ15ปีแล้ว
5 พศเกิด
ก็วันเกิด ก็คือวันที่30แล้วก็พศเกิดก็คือ2550เนาะ
30 50
ครับ ได้บ่แม่
ได้แล้วเนาะ <laughs> ได้อยู่กันบ่เคยได้หลายจักเทื่อ
ครับ
ได้อยู่50ก็ได้อยู่
อ๋อก็คือตัดซื้อ
จ้าตัดซื้อก็ซื้อ50เลยติ
ครับ อืมครับ
15กับ 50บาดนี้ถามลอตเตอรี่มันบ่มีคันซั่นได้ติ
ครับ ครับ ไอ้ลอตเตอรี่มัน50มันก็ดังมากแต่มันบ่แม่น
ดังอยู่แต่บ่มีเลยมีแต่05เนาะย่าเนาะ05
ครับ
50มีบ่มี
แต่มันบ่แม่นเลขอั้นเนี่ยแม่
บ่แม่นเลขอันนี่ถือกับบ่อัน
ครับ
ว่ากันใดกันบ่อันเต็มมาถือบ่หลาย
ครับครับ
แม่ก็ถือแม่ก็ได้40 บาทอยู่อัน
อ๋อ
บ่ได้หลาย
ครับครับ
โอ้คันแม่นได้ลอตเตอรี่ของสิม่วน
แม่น
อันที่ฝัน1อีหยัง195มันออก194เห็นบ่โอ้ยคันออก
194เลขหน้า
เล ขข้างท้าย
เลขท้ายบ่
ที่แม่ฝัน195 มันออก194มึงติล่ะ
ครับ เลขท้ายสองตัวหมุน เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้ง
เลขท้าย 3ตัวแม่น
ครับ
แม่ซื้อโอ้ยคันออกตัวนั้นโอ้ย195นี่แม่เอ้ยได้เลยล่ะ
ครับ
หมื่นสองหมื่นหรือ4ใบพุ่นเนาะ
ครับ อ๋อมื้อวานนี่คือมา
มันลุ้นกันอยู่นี่
ลุ้นกันอยู่บ้านของคุณแม่
ลุ้นกันอยู่บ้าน
ครับถือกันหลายคนบ่แม่
พากัน ถือหลายแล้วเนาะ
อ๋อ
ถือผู้ละ20 30ผู้หลายถือทุกคนนะแต่ได้น้อย
ครับ อืม ก็ได้ข่าวว่าแม่มามีคนมาฝันเกี่ยวกับลูกสาวโค้งสุดท้ายอีกบ่แม่
โค้งสุดท้าย
เพิ่นตีเลขให้50อีกบ่
เพิ่นตีให้หาศูนย์เพิ่นหันบ่ได้อยู่เพิ่นไปทางพูนเพิ่นขึ้นไปพูนเพิ่นฝันว่าแม่นี่ตบหน้าอีจุบจิบ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็รู้ว่าตบหน้ามือก็หาแล้วว่าจังซี่เนาะ
ครับครับ
แล้วก็ตี 50
ครับ อืม
เขาก็ถือพุ่นแล้วไปบอกเขาถืออยู่พุ่น
ครับครับ อืม แล้วสำหรับ รอบนี้ก็คือคุณแม่ฝันแล้วแม่นบ่ครับ
ฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่
ฝันต่องวดเลย
ฝันตองหวดเลย
ครับ
เมื่อคืนนี่ห่วยคือจังฝันเนาะว่าคือบ่ได้กราบเลยเมื่อคืนนี่
อ่า ครับ
มึงไล่สดอันนั้นอันนี้ไปก็โอ้ยมึงไปมึงมาเอามันนอนหลับไปฝันมัน
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจั่งใดแม่
ฝันว่าอัน มีลูกชายอันคนข้างบ้านนั่นเนาะ
ครับ
มีลูกชายคนข้างบ้านนั่นเพิ่นก็ย่างมาย่างมาบัดนี้เพิ่นก็เลี้ยวเมืองหน้าแม่เนาะเลี้ยวเมืองหน้าจังไดจังถือลูกระเบิดบักใหญ่ๆนั่นแหม
ครับ ครับ
ลูกระเบิดใหญ่ๆเพิ่นก็ฟาดใส่เฮือนพ่อเพิ่นนั่น
อ๋อ
อันคนชื่อเอนั่นลูกชายเพิ่นนั่น
ครับ ครับครับ
ฟาดใส่เฮือนพ่อเพิ่น มุนปึ๊ดบ่เหลือฮอดเสาบ่มีหยังเลยบ้านหลังนั้นน่ะ
บ้านของแม่นี่บ่
บ่บ้านเพิ่นเองนั่น
บ้านหลัง
ข้างบ้านนี่ถัดกันไปกับบ้านแม่นี่
ครับครับแล้วจั่งใดอีกแม่
ฟาดลูกระเบิดตูมใส่บ้านแม่ก็เลยชี้หน้าด่าเพิ่นว่ามึงบักซักก็บ่อยู่บ้านลูกมันก็ตายพ่อมึงก็ตายบ้านนี้ก็เลยชี้หน้าด่ามันนะ
ครับครับ
ว่าพ่อมึงก็ตายแต่มึงเด้อบักซักมันนี่มันสิด่ามึงคักมันมามันสิบ่เห็นลูกมันกับพ่อมันก็เลยว่า
ครับ
อันคนที่โยนน่ะก็ลูกเพิ่นคือกัน
อืม ครับ
บักเอน่ะมันมาโยนระเบิดใส่
ครับ
พ่อพ่อก็ตายบัดนี้ลูกบักซักที่อยู่บักซักอยู่กรุงเทพนั่นมาอยู่นำพ่อเพิ่นเดียวนี้มันก็ตายอีผลนั่น
อ๋อ
ตายคือกัน
คือเขาตายแล้ว
ตายในบ้านหลังนั้นเลยตายสองคน
แต่ชีวิตจริงนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ยังอยู่นี่ยังอยู่สู่มื้อนี่ก็ยังอยู่ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
มื้อเช้าก็ย่างมาอยู่คันบ่ทันได้แก้ความฝันให้เพิ่นฟังอยู่
ก็ฝัน อืม
คันแม่ฝันเว้าซื่อๆเด้อคันแม่ฝันว่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นี่มันสิออกเลย
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่หยัง
86
อ๋อบ้านเลขที่86
86คันแม่ฝันงวดชุดนั้นฝันแต่เมียเพิ่นตายแล้วเนาะ
ครับ
งวดนั้นฝันที่ว่าอีหยังเห็นเมียเพิ่นมันออก6 67เนาะเมียเพิ่นอายุ
ครับ ครับ
67ตัวนี้เราตายนะอายุเรา7 70แต่บ้านเลขที่เรา 86แต่หลานเรานี่จักอายุเท่าไหร่มึงยาป.3เนาะอายุเท่าไหร่ป.3
ครับ อ๋อคือจำได้คนเดียว
จำได้ตั้งแต่ปู่น่ะ70อายุเรา
อ๋อ
อย่าง70
ก็คือตอนนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ยังอยู่
แต่ในความฝันนี่เพิ่นเจอ
ตายเมื่อคืนนี่
ตายเมื่อคืนนี่
เพราะว่าเขาเจอระเบิดเดี๋ยวนี้เรายังอยู่หลานเราก็อยู่
เจอระเบิด อืม
แต่เฮือนหลังนั้นก็มุนเลยได้แต่แม่นี่ความคิดของแม่นี่พอฝันหัวเมื่อขึ้นปุ๊บยามมื้อเช้ามาแม่คิดเลยว่าเลข มันต้อง86แท้ๆงวดหน้านี่
ครับ เพราะว่าบ้านเขามูลเบิดเจอระเบิดเนาะ
มักตัวนี้ มุนหมดเลยบ่มีบ้านเลยแบบเป็นขี้เถ้าไปเลยนะเราก็ตายไปนำบ้านหลังนั้น
ครับ
บ้านก็อายุเราก็70นี่ล่ะ
70 ปี
นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ก็มีแค่สองหาง
สองหาง
ครับแต่อีกคนหนึ่งที่ตายนำกันนั้นแม่จำอายุบ่ได้หลาน
จำบ่ได้
เพิ่น
มันเด็กน้อยเนาะมันอยู่เขาเรียนป.3นี่ล่ะ
ครับ ป.3
ป .3 มันอายุเท่าใด
ป.1 ก็ 7 8 9 9ปี
มันสิเก่าปีมันก็สิหยังอีก
ป .3 ก็ 9ปี
แต่แม่
9 9ปีเฮาตายไปเฮาก็09ตัว
เนาะแต่บักที่มันมาโยนน่ะอายุเท่าใดล่ะย่าบักเอแม่ ประมาณ40กว่าแต่40เท่าใดบ่ได้ถามแม่มันมาอยู่มื้อเช้านี่แก้ความฝันให้มันฟังอยู่มื้อเช้า
อืม ครับ
สิเอาเห็ดบวกมาขายสินะหายมันว่าเอามึงฆ่าพ่อมึงตายเมื่อคืนนี่บ่มันฟังเอาฝันบ่ฝันก็เลยว่า
ครับ อืม
มันมามื้อเช้า
ครับ ตัวเลขก็อาจสิเป็น86บ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยแม่มักแล้ว 86นี่สิเอาลอตเตอรี่ไว้เลยแหละนี่
ต่องวดเนาะแม่เนาะ
ต่องวดไว้เลย
เพราะว่าบางคนก็ฝันต่องวดนี่ก็แม่น
แม่นบัดก็มาโค้งสุดท้ายนำแม่สิมักฝันลางเทื่อก็โค้งสุดท้ายก็สิแม่นคือกันเห็นบ่50นั่น
ครับ ครับ สำหรับความฝันของแม่นุชนี่ก็ตีตัวเลขได้ก็คือ86บ้านเลขที่เนาะแม่แล้วก็อายุของคนตาย
86บ้านเลขที่ 70
70เพราะว่าจริงๆแล้วเพิ่นยังบ่ทันตายแต่เพิ่นเจอระเบิด
เพิ่นบ่ทันตายเจอระเบิดตายทั้งเฮือนทั้งคนเลยนะ
ครับ ครับ ครับส่วนหลานน้อยนั่นก็คือเข้าโรงเรียนอยู่ป.3
เขามีป
ป .3 ก็น่าสิ9ปีแม่
3 9 ปี
9 ปีก็เฮาใส่09นำเนาะ
09นำเลย
0990
แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นตายคือกัน
เพิ่นตายตายคือกันตายสองคน
ครับ ตายสองคน
ในบ้านหลังนั้น
ครับ หรือว่าเฮาตี มันตายสองคนนี่เฮาสิตี
บ่ฮู้แล้วตีจังไดแม่ก็ตีบ่เป็นคือกันตีแนวใด
อีกบ่แม่ ถ้าตีไปอีกมันก็สิหลายโตไปอีกเนาะ
แม่นมีแต่ตีแต่โอ้ยตีอีหลีคือมัก86นี่แหล้ว
บ้าน
<laughs> บ้านเลขที่ก็สิว่าฝันคันฝันเกี่ยวบ้านนั่นมันออกจังซั่นเลย
ครับครับ
แม่เคยฝันหลายเทื่อเคยได้นำหลายเทื่อ86นี่
อืม
เคยได้นำ
อ๋อคือว่าแม่นุชเคยฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้หลายเที่ยแล้ว
หลายเทื่อแล้วบัดนี้คัน
ตั้งแต่มาอยู่นี่แม่นบ่แม่
แม่นคันฝันปุ๊บมันออกเลย86ก็สิว่า
อืม ครับครับ
บ้านเลขที่เรานะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
เพื่อเพิ่นตีเลขตัวเลขเก่งๆ
แม่นตีเก่งๆแม่นให้เพิ่นเห็นมาบอกมาหยังโอ้ยเขาคักโอ้ย
เพิ่นอาจสิตีได้แล้วก็ให้เพิ่นเม้นมาบอกนำเนาะ ครับ แต่เจอระเบิดมีคนตายอยู่สองคน
ตายสองคน ระเบิดเพิ่นย่างมาเพิ่นก็มาโยน
หรือว่า 02นำอีกตัวหนึ่งบ่แม่
เนาะ 02เอาแบบว่า
กันไว้ ก็คือ
เอาแบบ86แล้วก็
70
86 70แล้วก็90 20เนาะไปจังซั่นติ
ครับ ครับแม่น
เฮาก็เฮ็ดมึงเพราะว่ามันตายสองคน
ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ เนื้
แม่ก็แม่นสามโตแม่ก็สิเอาศูนย์แล้วใส่086ไปสิซื้อจังซั่นเลยเด้
อหาความฝันรายละเอียดความฝัน เออแม่นแม่
แม่สิเอาจัง
ครับ ก็คือเอาศูนย์ไปใส่หน้า 86นำ
ซั่นสาม ศูนย์ใส่ตัวตายนั่นล่ะเอาศูนย์ใส่เพราะว่าบ้านเลขที่เรา86เฮาต้องเอาศูนย์ใส่
ครับครับ
086ไปเลย
086เนาะแม่เนาะ
แม่นสิเอาแบบนั้น
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับ
จ้าประมาณนี้ล่ะ
เพื่อแม่ถ้าแม่นุชฝันเพิ่มเติมอีกก็
จัง
คือมาเดี๋ยวผมมาหาอีก
โค้งสุดท้ายมาใหม่
ครับ
ถ้าฝันแม่นอีก
ครับสำหรับงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 65เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ เลขของแม่นุชก็เข้ามาสองงวดสามงวดแล้วเนาะแม่
ตามงวดแล้ว
ครับ
จ้า
สามงวดแล้วบางครั้งงวดที่ว่ามันบ่เข้า เฮาตีตัวเลขบ่ได้
ตีบ่เป็น
ครับ
ตีบ่เก่านะ
ครับ แต่ก็มีท่านผู้ชมเพิ่นตีให้ก็ถูกอยู่เนาะ
แม่นก็ถือแต่เจ้าของเงินตีบ่เข้าบัดเพิ่นตีเข้า
ครับ
คือเข้างวด42เนาะ42ก็เข้าเป๊ะๆคือกัน
ครับครับ ครับครับ
50ก็
ครับ
คืออยู่
ผมก็ขอบคุณแม่นุชได้หลายครับผมครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกครับ
จ้าจ้า จ้าให้ถือให้ถือให้ถือนำกัน
ครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับแม่
จ้าอวยพรสาธุให้ถือนำกันเด้องวดหน้านี่
ครับ
ให้ได้แน่บ่เห็นบ่อันผู้สิงเขาถือรางวัลที่หนึ่งบุญ
ครับ
สองคนบุญ
บ้านเฮาถูกรางวัลหนึ่งสองคนเนาะ
แม่นสองคนให้ถือนำเขาแน่
มี ในตัวอำเภอเฮานี่คนหนึ่ง
แม่นอำเภอคนหนึ่งทั้งพุ่น
แล้วก็อยู่บ้านจอกคนหนึ่ง
บ้านจอคนหนึ่งเป็นสองคน
ครับ โชคดีแฮง
โอ้ยเขาโชคดียามใดแม่สิถือคือเขา
ครับเอางวดนี้แหล้วแม่ เอางวดนี้เลยเนาะ
เนาะวันนี้เนาะลองมึงลองมึงหามันได้
ครับครับ ครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นถึงนำเนาะ
ตายท่านผู้ชมได้รางวัลที่หนึ่งที่ยังนำ
ให้เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งเลย ครับครับ
ให้ร่ำให้รวยกันเบิดทุกคนจ้าจ้าสาธุ
ส่ำนี้แหละครับแม่ครับสาธุครับ